สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมินมีเคล็ดลับจะมาบอกเพื่อนๆนะคะ ว่าทำอย่างไรจากผ้าขี้ริ้วสีดำๆนะคะ ให้กลายเป็นสีขาวนะคะ สิ่งที่เพื่อนๆจะต้องเตรียมนะคะ ก็คือน้ำเปล่านะคะ ประมาณ 1 ลิตรครึ่งนะคะ น้ำส้มสายชู 5 ช้อนโต๊ะ แป้งมัน 2 ช้อนโต๊ะนะคะ ละลายทุกอย่างเข้าด้วยกันนะคะ หากเพื่อนๆมีเวลานะคะ ก็แช่ทิ้งไว้ประมาณ 4-5 ชั่วโมงนะคะ วันนี้มีนไม่มีเวลาเลยละลายทุกอย่างรวมกัน แล้วก็เอาผ้าขี้ริ้วเนี่ยมาจุ่มๆ แล้วก็ทำการขูดเลย มีนใช้ช้อนกลางในการขูดนะคะ หากเราใช้มีดเนี่ย พวกเขาเรียกว่าอะไรอะ ขนของมันนะคะ ขนของผ้าขี้ริ้วเนี่ยจะหลุดออกมาเยอะเกินไปนะคะ ทำให้แบบเสียดายอะ เลยใช้เป็นปลายช้อนดีกว่า เป็นช้อนโต๊ะดีกว่านะคะ ทำไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะเริ่มเห็นว่าผ้าขี้ริ้วของเราเนี่ยขาวขึ้นนะคะ นี่เริ่มขาวแล้ว เริ่มขาวแล้วนะคะ ก็ขูดขูดไปเรื่อยๆค่ะ ขูด คือถ้าเกิดว่าใครที่แบบอยากได้ขาวจั๊วะเนี่ย ก็คือขูด ขูดจนหมดเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้มินมีเวลาไม่มากนะคะ เลยขูดเท่าที่พอได้อะค่ะ นี่ตอนนี้ก็ขาวแล้ว ประมาณนี้ก็ได้แล้วนะคะสำหรับมีนนะคะ ก็นำไปลวกจิ้มกับน้ำจิ้มเลย หรือจะทำลาบ หรือจะทำเมนูอย่างอื่นก็ได้นะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ